สวัสดีค่ะ ปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยก็จะมาทำ Burpee Challenge นะคะ ส่งการบ้านให้โค้ชฟ้าใสค่ะ ซึ่งรอบแรกที่ปุ้ยทำไปนะคะ ก็ทำท่าผิดนะคะ แล้วโค้ชก็บอกว่าให้ข้าม push up ไปนะคะ ซึ่งปุ้ยเป็นคนที่ไม่เคยฝึก push up มาก่อนนะคะ แล้วก็พอทำครั้งแรกไปอะค่ะ ก็เอฟเฟกต์เลยนะคะ คือปวดแขนตรงนี้มากเลยนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณใต้รักแร้นะคะ ก็ทำให้ออกกำลังกายไม่ได้ไป สาม วันนะคะ แล้วก็วันนี้ไหวแล้ว ก็เลยเดี๋ยวจะ ลองปรับตามที่โค้ชแนะนำนะคะ จะลองฝึกท่าให้ ช้าๆ ง่ายๆ แล้วก็ให้ถูกต้องก่อนนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้concern เรื่องอความไวหรือว่าจำนวนครั้งนะคะ แต่ว่า concern ว่าท่าต้องถูกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะส่งการบ้านรอบที่สองค่ะ ค่ะก็ทำครบแล้วนะคะ ปรากฏว่าวันนี้ได้ สี่ เซตนะคะ โดยที่เซตที่ หนึ่ง กับเซตที่ สอง นะคะ ก็ยังเปรี้ยวอยู่นะคะ ยังเป็น burpee นะคะ แล้วก็กระโดดนะคะ แต่ปรากฏว่าพอทำไป สอง เซตนะคะ เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวนะคะ ก็เลยเซตที่ สาม ปุ้ยเปลี่ยนใจนะคะ อย่างที่โค้ชบอกนะคะ ก็ เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็ค่อยๆทำแบบช้าๆนะคะ แล้วก็ทำ burpee ให้ท่าถูกต้องก่อนนะคะ แล้วค่อยเปรี้ยวขึ้นไปกระโดดแล้วก็ push up นะคะ ดังนั้นวันนี้ปุ้ยก็เลยปกติโค้ชจะให้ส่งการบ้านแค่ สาม เซตนะคะ ก็เลยทำเป็น สี่ เซต เพราะว่าเซตที่ หนึ่ง กับเซตที่ สอง มันทำไม่ค่อยถูกอะค่ะ แล้วก็เซตที่ สาม กับเซตที่ สี่ พอมาโฟกัสที่ท่า burpee อย่างเดียวนะคะ ก็ทำจำนวนครั้งได้มากขึ้นนะคะ จากที่ทำได้แค่ สิบห้า ครั้งก็ทำเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งได้เลยนะคะ แล้วก็พอทำช้าๆนะคะ แล้วก็โฟกัสการลงจังหวะลงให้ถูกนะคะ แล้วก็แพลงค์นะคะ ให้ตัวตั้งตัวตรงนะคะ แล้วก็การขึ้นค่อยๆขึ้นให้ถูกนะคะ ก็จะได้กล้ามเนื้อขามากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้กล้ามเนื้อท้องด้วยนิดนึงตอนที่เรากระโดดย่อตัวเข้าหากันนะคะ แล้วก็ตอนแพลงค์นะคะ ก็ถือว่าท่า burpee เนี่ยค่อนข้าง work เลยนะคะ แล้วก็ร้าน heart rate ของปุ้ยนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้เรื่อยๆ น่าจะเป็น cardio ที่ดีมากๆ แล้วก็ได้ฝึกกล้ามเนื้อไปด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวปุ้ยจะฝึก burpee ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูค่ะ บ๊ายบาย